สวัสดีครับ ผม HAIKAL four U นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำลายให้เป็นธีมมืดนั่นเองครับ หรือก็คือทำให้ลายของเรานะครับผมเป็นโหมดสีดำครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเข้าไปในแอป ไลน์ ครับ เข้าไปเลยครับผม อ่าตอนนี้ลายของผมเป็นสีขาวนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นสีดำครับ Dark Mode นะครับผม เออถ้าถามว่าสีดำนี่มันช่วยอะไรนะครับผม มันจะช่วยสายตาของเรานั่นเองครับผม อ่า คลิปที่แล้วของผมก็มีเกี่ยวกับ อืม เกี่ยวกับ Facebook ใช่ไหมครับ คลิปมาทีคลิปหน้าอาจจะมีเกี่ยวกับ Messenger ก็ได้นะครับผม อย่าลืมติดตามผมด้วยแล้วกันครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่มาหน้าหน้าแชทนี้แล้วครับผม ให้เราเข้า ให้เรากดปุ่มที่ด้านล่างซ้ายริมซ้ายสุดเลยนะครับผม ที่ว่าเป็นรูปบ้านและก็หน้าหลักครับ กดครับ อ่า พอมาหน้านี้นะครับผม ให้เรากด กดที่คำว่าธีมครับ เหมือนกับว่าเป็นแปรงครับผม กดเลยครับผม กด และตอนนี้เราก็มาในหน้านี้นะครับผม มันเป็นหน้าที่เราให้เลือกนะครับว่าเป็นธีมอะไร ถ้าสีดำก็ให้กดขวาบนนะครับผม ที่เขียนว่าแนะนำครับ กดเลยครับ อ่า หลังจากนี้เราก็จะเห็นว่ามีธีมอยู่หลายธีมนะครับผม ให้เราเลือก กดสีดำครับ สีดำก็สีดำครับ ธีมมืดครับผม กดสีดำเข้านะครับผม ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับผม แต่ว่าดาวน์โหลดแป๊บเดียวครับ ไม่ถึง ไม่ถึงสิบวินาทีครับผม กดใช้งานนะครับผม อ่า สักครู่ครับ อ่า มาแววนะครับผม อ่า มันก็จะช่วยถนอมสายตาให้ดีขึ้นนะสำหรับผมนะ มันก็เหมือนกับ Facebook Messenger นั่นแหละครับ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ